คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ ซี พี เอฟ ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์ไส้กรอก ซี พี กลิ่นนมฮอกไกโดนะคะก็คือน้องวินเมธวินโอภาสเอี่ยมนั่นเองนะคะเป็นการเปิดตัวแบบ
ค่ะ
Global Live นะคะซึ่งต้องบอกว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยกลายเป็นว่าติดเทรนด์ทวิตอันดับสองของโลกนะคะรวมยังถึงขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งถึงแปดประเทศด้วยกันนะคะล่าสุดนี้เนื่องในโอกาสของวันตรุษจีนขึ้นปีใหม่ของจีนในปีนี้ล่าสุดเจ้าตัวก็เดินทางเข้าพบ ซี อี โอ และผู้บริหาร ซี พี เอฟ ค่ะเพื่อขอพรในเทศกาลตรุษจีนพร้อมยังเชิญชวนแฟนคลับด้วยนะคะให้มาร่วมสนุกกันในกิจกรรม Private Birthday Call ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
หลังกิจกรรมเปิดตัวในรูปแบบ Global Live In กับวินฟินกับ ซี พี ฮอกไกโด สร้างปรากฏการณ์สำคัญและความภาคภูมิใจให้แก่สินค้าไทยเป็นครั้งแรก จากยอดทวิตเตอร์ หนึ่ง ล้านทวิตภายใน สอง ชั่วโมง ติดเทรนด์ทวิตอันดับ สอง ของโลก และเป็นครั้งแรกของไส้กรอก ซี พี ที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ติดอันดับ หนึ่ง ทั้ง แปด ประเทศ ได้แก่ ฟิลิปปินส์ เมียนมา เวียดนาม อินโดนีเซีย เม็กซิโก ไต้หวัน สิงคโปร์ และประเทศไทย ล่าสุดวินเมธวินโอภาสเอี่ยมกระจรในฐานะพรีเซนเตอร์ไส้กรอก ซี พี กลิ่นนมฮอกไกโด เข้าพบนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร และนางสาวอนควีชูรัตน์ รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านการตลาดกลาง บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ณ อาคาร ซี พี Tower สีลม นางสาวอนควีชูรัตน์กล่าวว่าขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ให้การตอบรับกิจกรรมไส้กรอก ซี พี กลิ่นนมฮอกไกโดเป็นอย่างดี ทำให้มีผู้บริโภคให้ความสนใจ งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบ Global Life เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่ง ซี พี เอฟ ยังคงจัดกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งมอบความสุขความสนุกให้กับลูกค้า ขณะเดียวกันพร้อมส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ทั้งอร่อยและปลอดภัยให้กับทุกคน โดยเฉพาะด้านอาหารได้เน้นย้ำเรื่องความสดสะอาดและปลอดภัยผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานสากล พร้อมระบบการตรวจสอบย้อนกลับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ได้ทานอาหารอร่อยสุขภาพดีในทุกๆวัน
ขอขอบพระคุณ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ให้การตอบรับกิจกรรมไส้กรอกฮอกไกโดเป็นอย่างดีนะคะกับกิจกรรมกับน้องวินนะคะซึ่งเราได้มีกิจกรรม Global Life ไปนะคะก็มีผู้บริโภคเข้ามาสนใจให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะทำให้เราเนี่ยติดเทรนด์ Twitter อันดับสองของโลกเลยทีเดียวแล้วก็ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งถึงแปดประเทศต่อจากนี้นะคะเราก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะให้กับทั้งแฟนคลับและก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ
ด้านวินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรกล่าวขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ร่วมสนุกและให้การสนับสนุนในแคมเปญของทาง ซี พี เอฟ และผลิตภัณฑ์ไส้กรอก ซี พี กลิ่นนมฮอกไกโด และฝากให้ติดตามกิจกรรม Private Birthday Call ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันเกิดของกาตุยวิน กับกิจกรรมพิเศษซื้อผลิตภัณฑ์ไส้กรอก ซี พี กลิ่นนมฮอกไกโด สะสมแลกมินิ standee สิบ แบบตามสถานที่จำหน่าย อาทิ ซี พี Fresh Mart เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร Tesco Lotus และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ก็ฝากด้วยนะครับกับ mini standee นะครับเพราะว่า ซี พี เนี่ยเขามีทั้งหมด สิบ แบบนะครับ ให้ทุกคนไปตามหากันได้นะครับ ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ซี พี Fresh Mart และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ สามารถไปตามหาได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีแล้ว หนึ่ง ตัว สอง ตัวนะครับ ก็สามารถไปตามหาให้ครบ สิบ แบบได้เลยครับผม
โดยกิจกรรมเปิดตัวที่ผ่านมานั้นลูกค้าและแฟนคลับกาตุยวิน ร่วมประมูลของที่ระลึก รวมทั้งสิ้นกว่า สองแสน บาท ซึ่งรายได้ดังกล่าวเปลี่ยนเป็นไส้กรอกซีพีกลิ่นนมฮอกไกโด มอบให้แก่มูลนิธิบ้านนกขมิ้น สถานสงเคราะห์เด็กหญิงราชวิถี สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด บ้านราชาวดีหญิง และบ้านเฟื่องฟ้าจังหวัดนนทบุรี โดย ซี พี เอฟ ร่วมสมทบการบริจาคด้วยผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพ อาทิเนื้อหมู เนื้อไก่ ไข่ไก่สด และไส้กรอก ซี พี รสชาติต่างๆ เพื่อเติมความสุขและความอิ่มอร่อยให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาส